สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว BBMac Service นะครับ คลิปนี้ในส่วนของฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ อาการขึ้นโฟลเดอร์
Oh my God.
เดี๋ยวรอก่อน ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่ มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เสีย เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์กันนะครับ เจอกันเยอะนะครับ รุ่นนี้โมเดล 1708 ที่เป็น 13 นิ้วปี 2018 นะครับ ในส่วนของตัวนี้อาการก็คือฮาร์ดดิสก์เสียนั่นเองนะครับ ไปมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เดิมนะครับ 128 จิกเหมือนเดิมนะครับผม มันสามารถอัปเกรดได้นะครับ เพิ่มไซส์ได้ 256 512 1 เทราไบต์แต่1เทราไบต์หายากนิดนึงที่เป็นตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่ตัวแปลงอ่านเขียนเต็มประสิทธิภาพ render ไม่มีกระตุกนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่ติดตาม BBMac Service และชมคลิปเรามา เยอะมากนะครับ คลิปถัดไปเราจะมีอะไร มาดูกันนะครับผมก็ในส่วนของตัวนี้เป็น Flash Storage นะครับผมในส่วนของ SSD เป็น 128 จิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พร้อมส่งนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ในกรณีเราเปลี่ยน SSD หรือ Hard Disk พร้อมลงโปรแกรมก็ 1-2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ BBMac Service สวัสดีครับผม